เอาไปต่อที่เฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไปนอนร้องไห้กอดโกศเก็บกระดูกของพ่อพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่ไปกอดโกศเก็บกระดูกเขาก็พรั่งพรูเขาก็บอกว่าเลิกกับเมีย
ครับ อืม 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 เออ
แม่ก็ไปทำงานต่างที่ไอตัวเขาอยู่คนเดียวจะดื่มเหล้าเข้าไปสุดท้ายไปกอดโกศกระดูกพ่อร้องไห้
อืม อืม
ลักษณะเหมือนหลอนอะหลอนหรือเปล่าเอาดูคลิปกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ
แบมแจ็คมาแล้วจ้า แจ็คเป็นยอดยอดเป็นแจ็คเอายอดจำไม่ได้ ลูกจำไม่ได้ แพมครับ แบม แบมว่าเกี่ยว แบมไอ้พูดเต้นหาดีเร็วไอ้พูด ก็ตายดิไอ้โตตายครับ แจ็ค เฮ้ยตะเบีย ขังมวย ไม่แพมไปดูเบียร์ตายไปไหนไอ้ท่าน้ำ ไม่ใจเย็นว่าไม่ยาดาทายไอ้เบียร์ตายแล้วเบียร์เน้นไหม เบียร์ตายเฮ้ยเบียร์ตายมาเฮ้ย ไม่เกี่ยวล้านหนึ่งมา กระดูกข้างในกูเอามาแพง จับยักษ์ มันนั่งงงกระดูกมัน จับมาอีกเยอะ
ทั้งเสียงทั้งภาพลักษณะอาละวาดแล้วก็มีร้องไห้ด้วยนะคะโวยวายเอามือทุบโต๊ะทุบตู้ในร้านคนแถวนั้นหวาดกลัวกันหมดเลย แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมีผู้กล้าเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมนะแต่ก็ยังโวยวายอยู่นะคะแล้วไปหยิบเอาไอ้เบียร์ที่อยู่ในตู้แช่2ขวดแล้ววิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปเหตุการณ์เมื่อวานนี้เองบ่าย 3:30 นะคะที่หมู่บ้านโคกตะหึงพัฒนาตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ก่อเหตุทราบชื่อในเอ็มอายุ26ปีค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะพาตัวเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่เขาก็ยังหลอนอยู่นะพูดจาไม่รู้เรื่องขนาดข้ามวันข้ามคืนแล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวไปต้องเอาเหล็กง่ามเข้าชาร์จนะคะหลังจากนั้นถึงได้พาไปโรงพยาบาลได้ญาติบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็ปกติดีนะแต่ตั้งแต่เขาเลิกกับเมียเนี่ยแล้วเมียเอาลูกไปด้วยนะก็เริ่มเครียดเครียดก็ดื่มเหล้าต่อมาพ่อก็เสียชีวิตแม่ก็ไปทำงานต่างจังหวัดอยู่บ้านคนเดียวก็เหมือนเครียดสะสมดื่มเหล้าแล้วหลอนคลุ้มคลั่งก่อเหตุแบบนี้อยู่บ่อยๆ เจ้าของร้านที่ถูกบุกเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเจ้าของร้านไปทำธุระข้างนอกมีแค่ภรรยากับหลานอยู่ที่ร้านแล้วในเอ็มคนนี้เนี่ยก็มาอาละวาดโวยวายเนี่ยพอภรรยาหวาดกลัวก็โทรบอกสามีที่เป็นเจ้าของร้านแล้วโทรแจ้งตำรวจนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกเขาทำมาหลายครั้งแล้วและไอเบียร์ที่ร้านเนี่ยก็โดนขโมยแบบนี้2ครั้งแล้วครั้งแรกเอาไป1ขวดครั้งที่2เนี่ยเอาไป2ขวดนะคะเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาเรื่องนะแต่ก็เป็นห่วงกลัวครอบครัวจะไม่ปลอดภัยครั้งนี้เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจ ฟังเจ้าของร้านค่ะคุณบุญชูโพเย็น
ไปกินไหมหรือว่ายังไงหรือว่าโวยวายเพื่อแสดงศักดา
ไม่ มาโวยวายอะครับแล้วก็หยิบของไปครับ
โวยวายคิดว่าการโวยวายของเขานี่เพื่อที่จะ ต้องการของไปกินไหมหรือว่ายังไงหรือว่าโวยวายเพื่อแสดงศักดาหรือว่า
ไม่ ไม่ อาจจะทั้งสองอย่างก็ได้ครับ
อืม
อาจจะสองอย่างเขาอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นบางครั้งอะครับ
ครับ
แต่บางครั้งเขาพูดรู้เรื่องนะตอนที่ไปจับเขาเนี่ยเขาพูดรู้เรื่อง
อ่า อ่า
เขาจำเพื่อนเขาได้ เขาก็รู้ว่าตำรวจมานะเขาก็จำได้
อ่า ครับ
แล้วก็รู้พวกอบตเก่าอะไรที่ว่าไปช่วยกัน
ครับ
เจ้าหน้าที่อะไรที่ไปช่วยกันเขาก็รู้ชื่อว่าใครใครใคร
ก็คือยอมให้จับเลย
ครับครับไม่ขัดขืนเท่าไหร่
ตามข้อมูลตอนนี้เนี่ยมีแค่เมาเหล้านะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเมาอะไรอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะอาการหลอนอาละวาดแบบนี้นะ
ถ้าหลอนขนาดนี้มันก็มีได้หลายอย่าง ปกติพวกเมาเหล้ามันจะหมอบ
ครับ
เจอตำรวจมันจะหมอบ
เออ
แต่ถ้าเมายาหรือว่าเป็นอาการทางจิต
ครับ
ไอ้สองอย่างนี้มันจะไม่รู้ตัว
มันจะสู้
มันจะสู้มันจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเด็กเข้าไปก็ต้องไปตรวจฉี่ก่อน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าไม่มีถ้าฉี่ไม่ม่วงก็ต้องเป็นอาการทางจิต
อืม
ที่มันหลุดนะมันหลุดนะอาจจะเกิดจากความเครียดเกิดจากเมียทิ้งแม่ตายพ่อไปไม่อยู่อะไรต่ออะไรพวกนี้ทั้งหมด
แม่ยังไม่ตายแม่ไปทำงาน
ครับ
เอาแม่ไปทำงานพ่อ
ต่างจังหวัด
เออ
พ่อตาย
ตาย เนี่ยฮะทั้งหมดนี้ก็เป็นความเครียดแต่ว่าไอ้สิ่งที่เครียดพวกนี้บางทีมันก็ยัง คนเนี่ยเวลามันเยียวยาได้แต่ที่เยียวยาไม่ได้คือยา
ครับ อืม
นะถ้าไปเผลอเสพยาบ้าเข้าไปเงี้ย
ครับ
และมีอาการทางจิตหน่อยเนี่ยโอ้สองพลังบวกเลย
ไปหมดเลยทีนี้
ไปหมดนะฮะ